สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ ลัคนาตุลค่ะ ราศีตุลค่ะ ไปดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง คลิปนี้เป็น timeless นะคะ คุณสามารถเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ มันคือช่วงเวลาของคุณค่ะ ที่คุณจะได้รับรู้ถึงพลังงานเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสื่อสารถึงคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงคะเพื่อนๆชาวตุลคุณได้ไพ่ gratitude นะคะ คุณได้ไพ่ เกี่ยวกับในเรื่องของการกระทำความดี การกตัญญูรู้คุณ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณเนี่ยก็เลยเป็น keyword นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณอาจจะเป็นตัวของคุณเองที่เกิดมาเป็นคนดี เป็นคนกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่หมั่นสร้างสมแต่ความดี เป็นคนที่มีความจริงใจ เมตตากรุณา ความดีของคุณนั้นอาจจะกำลังส่งผลบางอย่างให้กับเพื่อนๆชาวตุลอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่า เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลบ้างคะ คุณได้ไพ่ความสำเร็จและชัยชนะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่การศึกษาเล่าเรียนการไปเรียนต่อธุรกิจการงาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะ victory ค่ะ คุณจะสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะ แข่งขันใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะได้รับชัยชนะ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ คือมีผลกำไรแล้วก็อาจ จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆนะคะอ่ะก็เป็นบุญเป็นวาสนาของคุณเนาะ ได้ไพ่ Dimension ค่ะ ได้ไพ่แห่งการปกครอง หมายความว่าเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยอาจจะมีบทบาทหรือมีหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ คุณจะต้องดูแลที่คุณจะต้องปกครองที่คุณจะต้อง มีการวางแผนนะคะ มีการวางแผนเขาเรียกว่าการมองการไกลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องมองหรือสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะความสำเร็จของคุณนั้นอาจจะส่งผลอนาคตของคุณ เขาเรียกว่าอนาคตอันยาวไกลที่มีผลกับตัวของคุณได้ เช่น สมมุติว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนอนาคตของคุณนะคะ คุณอาจจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงาน คือมันเหมือนกับว่าคุณเองนั้นสามารถ ปกป้องตัวเอง ดูแลตัวเอง คุ้มครองตัวเองได้ แล้วก็ชีวิตของคุณในวันข้างหน้านั้น คุณสามารถที่จะจัดระเบียบและวางแผนให้กับอนาคตของคุณได้ มันหมายถึงอนาคตอันยาวไกลของคุณนะคะ มีผลกับคุณมากๆเลยในตอนนี้เนาะ แล้วคุณก็ได้ไพ่4ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่เขาบอกว่า happiness จริงๆนะ คือต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือได้รับชัยชนะในเรื่องอะไร มันส่งผลทำให้คุณนั้นมีความสุขมากมายเหลือเกิน มีความสุขกับทุกเรื่อง มีความสุขกับทุกสิ่ง มีความสุขกับทุกอย่างในชีวิต มองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เป็นความรัก ความสำเร็จ มิตรภาพใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกมีความสุขแบบ happiness คือสุขจริงๆ สุขที่แท้จริงนะคะ อะไรจะมีความสุขเท่ากับสุขที่แท้จริง ไพ่ The Universe จริงๆนะ คือต้องบอกว่าไพ่ของคุณเนี่ย ไพ่2ไม้เท้ากับไพ่ Universe เนี่ย ใครที่นะคะ มีความคาดหวัง มีความคาดหมาย อยากจะไปต่างถิ่นต่างแดน อยากจะไปทำธุรกิจ หรือมีความรัก หรืออยากจะไปทำอะไรก็ได้ที่การเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศ คุณมีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะได้ไปแล้วกะถ้าคุณได้ไปนะ บอกได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับความสำเร็จที่ คือบางทีเนี่ยดวงของคุณนะที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้อนาคตของคุณอ่ะมันไม่แน่นอน เพราะว่าบางทีเนี่ยไพ่ใบนี้คือสิ่งที่ยาวไกล เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับพลังงานนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตของคุณ คุณอาจจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ไปอยู่ในประเทศที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จมั่งคั่ง แล้วก็มีความสุขที่สุด ได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ ไปตั้งถิ่นฐาน ไป ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่จะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขเนาะ คุณได้ไพ่ หมายเลข 20 นะคะ หมายเลข 20หมายเลขเท่าไหร่ หมายเลข 20 เนาะ เป็นไพ่ Judgment การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรอกเพื่อนๆชาวตุล มันคือโชคชะตาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่า หรือเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยากจะบอกกับคุณว่า คุณรู้ไหมว่าโชคชะตาของคุณนั้น อนาคตของคุณนั้นยังอีกยาวไกล ถ้าตอนนี้คุณเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคใดอยู่ หรือคุณต้องพยายามทำสิ่งใดอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณทำเถอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคชะตาของคุณอะไรที่คุณทำดีไว้คุณจะได้รับผลในสิ่งนั้น และเชื่อว่าอนาคตของคุณนั้นนะคะ โชคชะตาของคุณได้ขีดเอาไว้ว่า ชีวิตของคุณนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอนาคตไกล คุณอาจจะมีธุรกิจอยู่ต่างถิ่นต่างแดน คุณอาจจะมันเหมือนกับคุณมีบุญสัมพันธ์กับต่างประเทศ แล้วเป็นต่างประเทศที่เป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง เป็นประเทศที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะ เพื่อนๆชาวตุลนะคะ คุณได้ไพ่ตัวของคุณเองด้วย Justice ราศีตุล ลัคนาตุล ทำไมคุณถึงได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการกระทำ ผลแห่งการกระทำ การตัดสินคดี หรือเป็นไพ่แห่งการพิพากษา เมื่อคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ ดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรได้รับ การตอบแทนเนี่ย นั่นก็คือสิ่งดีที่คุณได้ทำ ก็ย้อนกลับมาที่คุณ คุณเหมาะสมแล้วก็สมควรนะคะ ที่จะได้รับนะ ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้กลับคืนมาในชีวิต นั่นก็คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่เขาเรียกว่าอนาคตที่อุดมสมบูรณ์ มีอนาคตไกล ตอนนี้คุณอาจจะเรียนอะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าการเรียนของคุณนั้น หรือการศึกษาของคุณนั้น คุณจะทำให้คุณเนี่ยมีอนาคตที่ไกลมากนะคะ ใต้สำรับของเราเนี่ยเป็นไพ่ King of Swords King of Swords เนี่ยคือ King of Swords เนาะ King of Swords อ่ะ ราชาดาบเนี่ย เป็นไพ่ที่เหมือนกับโชคชะตาเนี่ยต้องไป คือจริงๆอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ แต่เป็นดวงเขาเรียกว่าดวงจะไปยิ่งใหญ่หรือว่าดวงจะไปสำเร็จเนี่ย หรือมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่งเนี่ยโอ้โหสำเร็จเลยไอเดียหรืออะไรต่างๆที่คุณจะที่การเป็นตัวคุณอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะต้องเป็นต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะแบบเหมือนกับมีออร่า คุณจะแบบมั่งคั่ง คุณจะร่ำรวย คุณจะเหมือนกับโอ้โหได้ผ่านอะไรมาแล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ ไม่ว่า จะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความสำเร็จนั้น ความสุขนั้น สิ่งที่คุณพออกพอใจนั้นเกิดขึ้นได้ ขอให้คุณได้รู้ว่าเป็นเพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่คิดดีทำดี แล้วก็จริงใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าความจริงใจของคุณเมื่อส่งผลออกไปแล้ว คุณจะได้รับการตอบรับเช่นใดก็แล้วแต่ ขอให้คุณจงรู้ไว้ว่า นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำ มันจะได้ผลตอบรับยังไง หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำดีกับคนนี้ คนนี้เขาไม่เห็นความดีของคุณก็ช่างเขา แต่ในสิ่งที่คุณทำนั้น คือสิ่งที่ดีนั้น คือมันยังไงก็ย้อนกลับเข้ามาหาตัวคุณอยู่แล้วนะคะสำหรับไพ่ Justice คือเขาเรียกว่า ทำสิ่งใดออกไป คุณก็ได้ผลในสิ่งนั้นตอบแทนมา ไม่มีอะไรสูญเปล่าเลยสำหรับคุณนะคะนะนี่ก็คือข้อความจาก เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อสารกับคุณค่ะเพื่อนๆชาวตุลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ